อึนจะมาพูดถึงผู้นำคนใหม่ของสหรัฐนะคะว่า น่าจะทำงานด้วยกันไม่ได้เหมือนกับตอนที่ทำกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะมีการพูดถึงเรื่องของแนวทางการทูตที่เกาหลีเหนือจะปฏิบัติต่อสหรัฐในฐานะชาติศัตรูนั้นคิมจองอึนบอกว่าจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าสหรัฐจะมีประธานาธิบดีเป็นใครก็ตาม ค่ะก็เป็นถ้อยแถลงล่าสุดของผู้นำเกาหลีเหนือเป็นท่าทีต่อสหรัฐเกิดขึ้นก่อนที่ว่าที่ผู้นำคนใหม่โจไบเดนจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะหลายฝ่ายก็เชื่อว่าเป็นการส่งสัญญาณกดดันไปยังรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะนอกเหนือจากนี้ในการประชุมใหญ่ของพรรคแรงงานยังมีอีกเรื่องที่ชัดเจนก็คือเกาหลีเหนือจะเดินหน้าพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ต่อโดยไม่สนใจโลกนะคะโดยระบุว่าก็จะพัฒนาไปแหละ และจะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ในทางที่ผิดด้วยนะคะโดยก็สื่อเป็นนัยๆว่าเกาหลีเหนือจะไม่โจมตีใครก่อนตราบใดที่ไม่ถูกโจมตี ซึ่งก็สะท้อนนะคะว่านโยบายต่างประเทศในสมัยที่ทรัมป์เดินทางไปพบคิมจองอึนนะคะเริ่มต้นจากที่สิงคโปร์ซึ่งเราก็ไปติดตามข่าวกันเนี่ยนะคะ แล้วก็มาเจอกันที่เกาหลีใต้ ก็เป็นการสะท้อนว่าการพบกันแบบนั้นโดยที่ทรัมป์หวังว่าคิมจองอึนจะหยุดพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นั้นเป็นนโยบายที่ไม่สำเร็จนะคะและวันนี้ก็มีการประกาศว่าหนึ่งในเป้าหมายหลักของการพัฒนาอาวุธก็คือการสร้างขีปนาวุธพิสัยไกลระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรคืออะไรนะคะประเด็นที่สำคัญที่สุดในการเจรจาทุกครั้งระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือต่อเรื่องโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ก็คือการให้เกาหลีเหนือยุติโครงการพัฒนาขีปนาวุธระยะไกล ระยะไกลก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรขึ้นไปทำไมถึงสำคัญสำคัญนะคะเพราะว่ามันไกลพอที่จะเดินทางไปถึงสหรัฐได้นั่นเองก็คืออย่างน้อยก็คือที่กรุงวอชิงตันดีซีนะคะแล้วก็ขีปนาวุธเนี่ยถ้าทำสำเร็จมันสามารถที่จะติดอาวุธนิวเคลียร์ได้แปลว่าเกาหลีเหนือจะสามารถยิงอาวุธนิวเคลียร์ไปไกลได้ถึงสหรัฐถ้าทำสำเร็จนะคะซึ่งอาวุธใหม่นี้เองที่สหรัฐก็เกรงๆอยู่นะคะเพราะว่ามันจะไปเพิ่มอำนาจให้เกาหลีเหนือในการต่อรองข้อตกลงต่างๆนะคะ ในการประชุมพรรคแรงงานครั้งนี้นอกเหนือจากขีปนาวุธพิสัยไกลที่ท่านคิมจองอึนจะทำให้สำเร็จให้ได้แล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างในวิสัยทัศน์ของผู้นำคิมจองอึนนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเกาหลีเหนือเพิ่งจะเปิดตัวขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวพิสัยไกลลูกใหม่ที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้นะคะซึ่งหลังจากเปิดตัวเนี่ยทางเกาหลีใต้ก็จัดการประชุมด่วนทันทีส่วนนานาชาติทั่วโลกก็พากันกังวลนะคะแม้ว่าจะระบุว่าอาวุธที่นำมาโชว์เนี่ยอาจจะเป็น mock up นะคะหรือว่าเป็นแค่ตัวแบบไม่ใช่ของจริงก็ตามนะคะก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าหรือว่าพัฒนาสำเร็จหรือยังแต่ว่าในการประชุมพรรคแรงงานในระยะนี้ในวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำสำเร็จให้ได้นะคะนอกเหนือจากนี้นะคะนอกเหนือจากนี้ยังมีการมุ่งจะพัฒนาอาวุธ ที่เป็นขีปนาวุธที่เร็วกว่าเสียงนะคะที่เรียกว่า Hypersonic Missile ซึ่งจะทำให้ระบบตรวจจับทำได้ยากมากขึ้นแล้วก็ทำให้จรวดไปถึงเป้าหมายก่อนเมื่อเทียบกับจรวดรุ่นอื่นและที่สำคัญก็คือว่าคิมจองอึนบอกว่าจะสร้างเรือดำน้ำนิวเคลียร์นะคะซึ่งปัจจุบันเป็นเพียงแผนงานเรือดำน้ำนิวเคลียร์เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้มีเพียงหกชาติทั่วโลกที่มีก็คือสหรัฐสหราชอาณาจักรรัสเซียฝรั่งเศสจีนและอินเดียนะคะแต่ว่าคิมจองอึนระบุในที่ประชุมพรรคบอกว่าโครงการเรือดำน้ำใกล้เป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็มีความทะเยอทะยานทางด้านการทหารอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างแนวดาวเทียมลาดตระเวนทางทหารเครื่องบินไร้คนขับหัวรบนิวเคลียร์ใหม่ไปจนถึงขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความก้าวหน้าเป็นความทะเยอทะยานมากที่นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าแม้แต่สหรัฐเองก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าสิบปีในการพัฒนานะคะแต่ว่าก็ต้องฟังเขานะคะเพราะว่าประกาศมานะคะแผนพัฒนาอาวุธล่าสุดนี้สวนทางกับท่าทีของคิมจองอึนในการประชุมวันแรกถ้าจำกันได้นะคะวันที่ประชุมวันแรกเนี่ยเราก็รายงานข่าวแล้วก็มีเสียงคิมจองอึนออกมายอมรับกับประชาชนแสดงความอ่อนแอด้วยนะคะโดยบอกว่าเกาหลีเหนือกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่สุดในรอบหลายสิบปีซึ่งปัจจัยหลักมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะนอกเหนือจากสภาวะเศรษฐกิจที่กระทบจากการค้าเนื่องจากการปิดพรมแดนระหว่างจีน ก็เจอภัยพิบัติในประเทศนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเกาหลีเหนือเผชิญกับน้ำท่วมและพายุไต้ฝุ่นนะคะซึ่งท่าทีที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะคะทำให้หลายคนก็มองนะคะว่าอาจจะเกิดขึ้นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่านะคะในการประชุมพรรคแรงงานปรากฏว่าคิมจองอึนได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่คนใหม่ของพรรคแรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีตำแหน่งผู้นำพรรคแรงงานที่เรียกว่าแชร์แมนนะคะตำแหน่งเลขาธิการใหญ่ของพรรคเนี่ยเพิ่งจะถูกเพิ่มเข้ามาล่าสุดด้วยเหตุผลว่าคิมจองอึนมีคุณสมบัติครบถ้วนของการเป็นผู้นำที่ดีนะคะ ซึ่งผู้ดำรงตำแหน่งก่อนหน้านี้ก็คือคิมจองอิลพ่อที่เสียชีวิตไปนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบสอง พรรคแรงงานยกตำแหน่งให้คิมจองอิลเป็นเลขาธิการใหญ่ของพรรคแรงงานตลอดกาลนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าตอนที่ลูกขึ้นมาคิมจองอึนขึ้นมาเนี่ยได้ตำแหน่งเฉพาะหัวหน้าพรรคแต่ไม่ได้เลขาธิการพรรคนะคะ ตอนนี้ก็คือ ต้องบอกว่า ไม่ คือถอดพ่อแล้วจากตำแหน่งเลขาธิการเอามาให้ลูกก็คือคิมจองอึนแทนก็เลยทำให้บอกว่าคิมจองอึนเอ่อเรียกว่ามีอำนาจขึ้นมาอย่างมากนะคะสำหรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคแต่ว่าตอนนี้มีการรายงานข่าวนะคะไปดูภาพนี้สำนักข่าว เค อาร์ ที นะคะบอกว่าถึงแม้ว่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขาธิการของพรรคแรงงานซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่แน่ใจว่าคิมจองอึนจะรับไหวหรือเปล่านะคะถ้าดูภาพของ เค อาร์ ที เผยแพร่ภาพผู้นำคิมที่มีอาการอ่อนล้าขณะประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะดูท่าทางเหนื่อยมากเลยโดยจะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยเขา ก้มหน้าก้มตาแล้วก็หลับตาด้วยนะคะหลายคนบอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขามีสุขภาพไม่ดีหรือว่า มีปัญหากับเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินหรืออะไรนะแต่ว่าการประชุมของพรรคแรงงานเนี่ยการประชุมมาราธอนยาวนานมากนะคะ เป็นการประชุมยาวนานบางทีเนี่ยถึง สิบถึงสิบสอง วัน แล้วก็ประชุมไม่หยุดเลยนะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือต้องเหนื่อยล้าแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็น่าสนใจโดยเฉพาะถ้าสรุปเอาเนื้อหาสาระก็คือท่าทีของเกาหลีเหนือต่อโลกภายนอกโดยเฉพาะสหรัฐ ผู้นำคนใหม่โจไบเดน